สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ VIP นะคะ ประจำวันที่ 11-12 มกราคมปี 66 นะคะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับดาวโจนส์ VIP ตัวเด่นก็คือ 0 กับ 8 2 กับ 4 80 81 82 84 86 88 89 00 01 02 04 06 08 จับคู่ก็ 80 08 84 48 82 28 20 02 40 04 นะ เมียนก็เอา 6 มาใส่อีกตัวหนึ่งนะคะ 680 684 260 246 เนาะง่ายๆสั้นๆนะ 3 ตัวที่เราจับให้ก็มี 042 482 804 682 640 ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับหันเอาเด้อเลข 4 ตัวเนี่ย ต่อไปเป็นดาวโจนส์ อันนี้เป็นเลขคี่เด้อ 10 อันนี้เบิ้ลทุกตัวนะคะ 111 11 33 77 99 55 นี่นะ 10 13 15 17 19 30 31 33 35 37 39 011 113 137 793 139 หรือจะ395 397 ก็ได้นะคะ จับคู่ก็ 1331 1771 1991 3993 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางเด้อจับคู่ซื้อด้วยกันเนอะนี่ เลขคู่เลขคี่เลยนะวันนี้สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะเฮงๆปังๆนะคะ ตื่นเช้ามารับทรัพย์รับโชคค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์นะ